สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำหวาน เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่บินมาแล้ว สิบสอง ปี หัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนที่มีแผนจะเดินทางไปต่างประเทศอย่างแท้จริง ฉันอยากจะถามทุกคนก่อนว่าเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม พาสปอร์ตยังไม่หมดอายุ แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่สายการบิน หรือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสกัดไว้ที่สนามบิน บางคนถึงขนาดโหลดสัมภาระไปแล้ว แต่กลับถูกแจ้งว่า ขออภัยค่ะ คุณไม่สามารถขึ้นเครื่องได้ คุณคงจะรู้สึกสับสน และคิดในใจว่า พาสปอร์ตของฉันยังเหลืออายุอีกตั้งสองปี ทำไมถึงไปไม่ได้ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ปัญหานี้มักจะไม่ถูกค้นพบตั้งแต่ในประเทศไทย แต่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณบินไปถึงประเทศอื่น เพื่อต่อเครื่องหรือไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว คุณถึงจะถูกแจ้งว่า พาสปอร์ตของคุณไม่เป็นไปตามข้อกำหนดการเข้าเมือง และผลก็คือถูกส่งตัวกลับประเทศไทยทันที คุณนึกภาพสถานการณ์แบบนี้ออกไหมคะ ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม และโปรแกรมทัวร์ทั้งหมดพังทลาย แถมยังอาจจะถูกบันทึกประวัติที่ไม่ดีไว้อีกด้วย แล้วปัญหาอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ พาสปอร์ตแค่ไม่หมดอายุก็ใช้ได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมบางคนถึงถูกปฏิเสธการเข้าเมือง ข้อกำหนดของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเหรอ หรือมีกฎซ่อนเร้นบางอย่างที่เราไม่รู้ ความจริงแล้วคำตอบอยู่ที่เงื่อนไขที่ซ่อนอยู่ภายในพาสปอร์ตที่หลายคนมองข้าม เงื่อนไขนี้จะว่าสำคัญก็สำคัญ จะว่าไม่สำคัญก็ไม่สำคัญ แต่ถ้าคุณก้าวข้ามเส้นแดงนี้ไปแล้ว คุณจะอธิบายกับสายการบินอย่างไรก็ไม่เป็นผล สายการบินไม่ได้ต้องการจะสร้างความลำบากให้คุณ แต่ถ้าปล่อยให้ผู้โดยสารที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดเดินทางไป ประเทศปลายทางจะปรับสายการบินอย่างหนัก และอาจจะต้องรับผิดชอบในการส่งคุณกลับมาด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด วิดีโอนี้ฉันจะพาคุณไปทำความเข้าใจ ข้อกำหนดพาสปอร์ตล่าสุดนี้อย่างละเอียด และจะบอกคุณว่าหากขาดสิ่งใดไป แม้ว่าพาสปอร์ตจะยังไม่หมดอายุก็ไม่สามารถเข้าประเทศได้ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ฉันจะบอกวิธีการตรวจสอบล่วงหน้า เพื่อหลีกเลี่ยง การพบว่าตัวเองเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้ในนาทีสุดท้าย ก่อนเดินทาง ดังนั้น เมื่อดูวิดีโอนี้จบ คุณจะได้ประโยชน์ สาม อย่าง อย่างที่หนึ่ง คุณจะรู้มาตรฐานล่าสุดในการตรวจสอบพาสปอร์ต เพื่อหลีกเลี่ยงการตกหลุมพรางที่ทำให้เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้ อย่างที่สอง คุณจะได้เรียนรู้วิธีการตรวจสอบที่ง่ายที่สุด ที่สามารถตัดสินได้ภายใน สาม วินาทีว่าพาสปอร์ตใช้งานได้หรือไม่ อย่างที่สาม คุณจะรู้ว่าหากเกิดปัญหาขึ้นจริง มีมาตรการแก้ไขหรือไม่ และสามารถแก้ไขได้ทันทีที่สนามบินหรือเปล่า ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง หากคุณเพิ่งมาที่ช่องของฉันเป็นครั้งแรก ฉันอยากจะเชิญให้คุณกดติดตามก่อน ฉันจะมาแบ่งปันประสบการณ์การเดินทาง เคล็ดลับในสนามบิน และข้อกำหนดล่าสุดตลอดระยะเวลาการเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหลายปี เพื่อให้การเดินทางไปต่างประเทศของคุณง่ายและสบายใจยิ่งขึ้น ถ้าคุณกดติดตามแล้ว อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญใดๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่ขาดหายไปจากพาสปอร์ตนี้คืออะไร และทำไมคนจำนวนมากถึงพลาดเรื่องนี้ ส่วนที่สองกฎซ่อนเร้นของพาสปอร์ตนั้นมีมากกว่าที่คุณคิด เมื่อสักครู่ ฉันพูดถึงบางคนที่พาสปอร์ตยังไม่หมดอายุ แต่ถูกกั้นไว้ และความจริงคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ หลายประเทศกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติม นอกเหนือจากวันหมดอายุของพาสปอร์ต ที่พบบ่อยที่สุดคือ พาสปอร์ตต้องมีอายุเหลืออย่างน้อย หก เดือนขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้คือเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า พาสปอร์ตของคุณจะหมดอายุในเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบหก ดูเหมือนจะเหลืออีก สี่ เดือนกว่าใช่ไหมคะ ตามทฤษฎีแล้วคุณคิดว่าเพียงพอใช่ไหม แต่ขออภัยค่ะ ถ้าคุณจะบินไปสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น สิงคโปร์ หรือประเทศอื่นๆ พวกเขาจะบอกคุณว่าไม่ได้ทันที เพราะพาสปอร์ตของคุณมีอายุเหลือไม่ถึง หก เดือน ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด เรื่องนี้ค่อนข้างน่าตกใจ คุณอาจจะคิดในใจว่า อ้าวพาสปอร์ตฉันยังไม่หมดอายุเลย ทำไมจะไปไม่ได้ เหตุผลนั้นง่ายมาก ประเทศเหล่านี้ไม่ต้องการเสี่ยง ถ้าคุณเข้าประเทศไปแล้วเกิดพาสปอร์ตหมดอายุในช่วงที่คุณพำนักอยู่ พวกเขาจะยุ่งยากมาก เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาจึงกำหนดระยะปลอดภัยไว้ที่ หก เดือน แต่คุณคิดว่าจบแค่นี้เหรอคะ ยังค่ะ ยังมีจุดที่ผิดพลาดจุดที่สอง นั่นคือ หน้าว่าง หลายคนคิดว่าแค่พาสปอร์ตยังไม่หมดอายุก็พอ แต่ความจริงแล้ว บางประเทศกำหนดให้พาสปอร์ตของคุณต้องมีหน้าว่างเหลืออย่างน้อยสองหน้าขึ้นไป เพราะพวกเขาต้องการประทับตราเข้าเมือง วีซ่า หรือแม้กระทั่งตราฉุกเฉิน ถ้าพาสปอร์ตของคุณถูกประทับตราจนเต็มแล้ว และพบว่าไม่มีที่ให้ประทับตราขณะเข้าเมือง พวกเขาก็จะปฏิเสธการเข้าเมืองเช่นกัน เพื่อนของฉันคนหนึ่งชื่อ น้องมาลิ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน วันนั้นเธอกำลังจะบินไปแอฟริกาใต้ แต่ถูกเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินสกัดไว้ตั้งแต่ตอนเช็คอินที่ประเทศไทย เจ้าหน้าที่พลิกดูพาสปอร์ตของเธอ และทำหน้าเครียด ขออภัยค่ะ พาสปอร์ตของคุณไม่มีหน้าว่างเหลืออย่างน้อยสองหน้า จึงไม่สามารถบินได้ น้องมาลิอึ้งไปทันที เธอบอกว่า อ้าว พาสปอร์ตฉันยังเหลืออายุอีกปีกว่านะ แต่เจ้าหน้าที่ส่ายหน้าไม่ใช่ปัญหาเรื่องอายุค่ะ เป็นปัญหาเรื่องจำนวนหน้าไม่พอ สุดท้ายเธอจึงต้องยกเลิกการเดินทาง เสียค่ามัดจำโรงแรมทั้งหมด แถมเกือบจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมทริปอีกด้วย เห็นไหมคะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้มักจะเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามโดยสิ้นเชิง ปกติถ้าไปญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อาจจะไม่มีปัญหา เพราะยังมีที่ให้ประทับตราได้ แต่ถ้าไปแอฟริกา ตะวันออกกลาง หรือบางประเทศที่ต้องติดวีซ่า ก็จะเกิดปัญหาใหญ่ นอกจากอายุเหลือ หก เดือนและหน้าว่างแล้ว ยังมีกฎข้อที่สาม คือ ความเสียหายของพาสปอร์ต คุณรู้ไหมว่าบางคนพาสปอร์ตยังไม่หมดอายุ แต่เนื่องจากปกนอกลอก หน้าในฉีกขาด หรือแม้แต่ตัวอักษรจาง ก็อาจจะถูกพิจารณาว่าไม่สามารถใช้ได้ ฉันเคยเจอผู้โดยสารที่เคาน์เตอร์เช็คอินคนหนึ่ง พาสปอร์ตของเขาปกนอกถูกลูกวาดรูป เต็มไปด้วยภาพไดโนเสาร์ที่วาดด้วยปากกาลูกลื่น ผลก็คือถูกปฏิเสธการขึ้นเครื่องเช่นกัน เขาโกรธมาก บอกว่า นี่มันแค่ภายนอก ข้างในยังมองเห็นชัดเจนนะ แต่สายการบินไม่กล้าเสี่ยงเลย เพราะเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง มีสิทธิ์ที่จะไม่ยอมรับพาสปอร์ตเล่มนั้น ดังนั้นเห็นไหมคะว่า สิ่งที่เรียกว่าพาสปอร์ตขาดหายไปอย่างหนึ่ง อาจจะไม่ใช่วันหมดอายุอย่างที่คุณคิด แต่อาจจะเป็นอายุไม่พอ หน้าว่างไม่พอ หรือแม้แต่ความเสียหายภายนอก ปัญหาเหล่านี้หลายคนไม่เคยคิดถึงก่อนเดินทาง จนกระทั่งมาเจอที่สนามบิน และที่ยุ่งยากที่สุดคือ หากเกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้น สายการบินจะไม่ปล่อยให้คุณเดินทางไปโดยเด็ดขาด เพราะทันทีที่คุณบินออกไปแล้วถูกส่งตัวกลับ พวกเขาจะต้องรับผิดชอบค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าปรับ และอาจจะต้องส่งคนไปคุ้มกัน คุณกลับประเทศไทย ดังนั้น แทนที่จะเสี่ยง พวกเขาเลือกที่จะปฏิเสธตั้งแต่แรก มาถึงตรงนี้ คุณอาจจะเริ่มกังวล และคิดในใจว่า แล้วครั้งหน้าฉันจะตรวจสอบยังไงไม่ให้เกิดปัญหา อย่าเพิ่งกังวลค่ะ ส่วนต่อไปฉันจะสอนวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณตัดสินได้ภายใน สาม วินาทีว่าพาสปอร์ตใช้ได้หรือไม่ ส่วนที่ สาม วิธีการตรวจสอบ สาม วินาที รู้ทันทีว่าพาสปอร์ตใช้งานได้หรือไม่ ข้างต้นเราได้พูดถึงกฎซ่อนเร้นของพาสปอร์ต อายุเหลืออย่างน้อย หก เดือน ต้องมีหน้าว่างเพียงพอ และภายนอกต้องไม่เสียหาย ฟังดูเหมือนซับซ้อนใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้ว เพียงแค่คุณเข้าใจเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ คุณก็สามารถตัดสินได้ภายใน สาม วินาทีก่อนเดินทางว่าพาสปอร์ตจะผ่านหรือไม่ วิธีนี้ฉันเองในฐานะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน สิบสอง ปี ก็จะตรวจสอบเป็นประจำทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศ เพราะพูดจริงๆ การตรวจสอบล่วงหน้าเพียงไม่กี่นาทีดีกว่าการค้นพบที่สนามบิน ซึ่งจะช่วยประหยัดเงินและเวลาได้มาก แล้วจะตรวจสอบอย่างไร ง่ายมากค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดหน้าข้อมูลส่วนตัวของพาสปอร์ต ดูวันหมดอายุ แล้วนับไปข้างหน้า หก เดือนนับจากวันนี้ ดูว่าวันหมดอายุของพาสปอร์ตอยู่หลังจากนั้นหรือไม่ ถ้าคำตอบคือ ไม่ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รีบไปทำพาสปอร์ตใหม่ได้เลย ตัวอย่างเช่น วันนี้คือเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าพาสปอร์ตหมดอายุเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบหก หมายความว่าเหลือแค่ ห้า เดือนกว่า ซึ่งใช้ไม่ได้ แต่ถ้าหมดอายุเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าผ่านอย่างปลอดภัย ขั้นตอนที่ สอง พลิกดูหน้าด้านหลัง ดูว่าเหลือหน้าว่างกี่หน้า ถ้าเหลือแค่หน้าเดียวหรือครึ่งหน้า แนะนำให้เปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่ทันที บางประเทศต้องการอย่างน้อยสองหน้าขึ้นไป ไม่อย่างนั้นก็จะถูกส่งกลับ อย่าเสี่ยงคิดว่าน่าจะยังประทับตราได้นะ เพราะสายการบิน และด่านตรวจคนเข้าเมือง จะไม่เปิดโอกาสให้คุณแน่นอน ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบภายนอกและหน้าด้านใน ดูว่ามีการฉีกขาด ถูกน้ำเปียก หน้าเลือนลาง หรือถูกลูกวาดรูประบายสี หรือไม่ ถ้ามี แม้ว่าพาสปอร์ตจะยังไม่หมดอายุ ก็อาจจะถูกพิจารณาว่าไม่สามารถใช้ได้ จำไว้ว่าพาสปอร์ตไม่ใช่สมุดบันทึก และไม่ใช่สมุดวาดรูป ฉันเองเคยเจอผู้โดยสารชาวไทยที่สนามบินฮาเนดะ ประเทศญี่ปุ่น พาสปอร์ตของเขาปกนอกมีรอยแตกตรง มุมเนื่องจากใส่ในกระเป๋าสตางค์เป็นเวลานาน หน้าก็เริ่มงอเล็กน้อย ผลคือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองญี่ปุ่น พลิกดูแล้วส่ายหน้าทันที The passport is damaged not valid ผู้โดยสารคนนั้นอึ้งไปทันที แถมยังถูกพาไปที่ห้องเล็กๆ เพื่อสอบสวน แม้ว่าสุดท้ายจะได้รับการช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงโตเกียว แต่กำหนดการเดินทางทั้งหมดก็ต้องพังทลายไปเลย ดังนั้น วิธีการตรวจสอบ สาม วินาทีจึงสำคัญมากค่ะ ความจริงแล้วคุณแค่จำไว้ สาม ประโยค อายุเหลือ หก เดือน หน้าว่างสองหน้า ไม่มีความเสียหาย ถ้าเงื่อนไขทั้ง สาม นี้เป็นไปตามกำหนด ก็เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณสามารถเข้าประเทศได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้ยังมีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ คือให้ติดตามข้อกำหนดการเข้าเมืองล่าสุดของแต่ละประเทศอยู่เสมอ เพราะบางประเทศอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎกระทันหัน เช่น ในช่วงที่มีโรคระบาด บางแห่งกำหนดให้มีอายุเหลือ เก้า เดือน และยังมีบางประเทศเล็กๆ ที่กำหนดว่าพาสปอร์ตของคุณต้องไม่มีตราประทับเข้า ออกของบางประเทศ ไม่อย่างนั้นจะสร้างความลำบากให้คุณ ยกตัวอย่างเช่น ตราประทับของอิสราเอลมักจะสร้างปัญหาให้กับนักเดินทาง เพราะถ้าพาสปอร์ตของคุณมีตราประทับเข้าเมืองของอิสราเอล บางประเทศอาหรับก็จะปฏิเสธการเข้าเมืองของคุณ ดังนั้นตอนนี้อิสราเอลจึงมีการออกบัตรเข้าเมืองแทน เพื่อไม่ให้ประทับตราลงในพาสปอร์ตโดยตรง รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ถ้าคุณไม่ศึกษามาก่อนก็พลาดได้ง่ายมาก มาถึงตรงนี้ คุณคงเริ่มคิดแล้วว่า โอ้โห พาสปอร์ตเล่มเล็กๆ นี่มีรายละเอียดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่อย่ากลัวค่ะ ส่วนต่อไปฉันจะพาคุณไปดูกรณีศึกษาที่ปฏิบัติได้จริง และบอกคุณว่าหากถูกสกัดไว้ที่สนามบินจริง มีวิธีการแก้ไขหรือไม่ และจะเจรจากับสายการบิน หรือด่านตรวจคนเข้าเมืองอย่างไร เพื่อไม่ให้ทำอะไรไม่ถูก ส่วนที่ สี่ การแก้ไขปัญหาพาสปอร์ตฉุกเฉิน แผนกู้ภัยในสนามบินเผยแพร่แล้ว พูดถึงตรงนี้ ผู้ชมหลายคนอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ แล้วถ้าฉันไปถึงสนามบินแล้วเพิ่งพบว่าพาสปอร์ตไม่เป็นไปตามข้อกำหนดละจะทำอย่างไร ความจริงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตกใจมากเกินไปค่ะ เพราะบางสถานการณ์ยังสามารถแก้ไขได้ในนาทีสุดท้าย ฉันจะแบ่งเป็นสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพ สถานการณ์ที่ หนึ่ง อายุพาสปอร์ตไม่พอ นี่คือสถานการณ์ที่พบบ่อยที่สุด สมมติว่าคุณมาถึงสนามบินแล้วพบว่าพาสปอร์ตเหลืออายุเพียง ห้า เดือน และสายการบินไม่ให้คุณขึ้นเครื่อง ในเวลานี้ควรทำอย่างไร วิธีแรกคือ ให้รีบติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ กรมการกงสุลสำหรับบริการหนังสือเดินทางฉุกเฉิน ที่ประจำอยู่ที่สนามบิน ซึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยก็มีให้บริการ หากคุณมีคุณสมบัติตามที่กำหนด คุณสามารถทำหนังสือเดินทางชั่วคราวที่มีอายุหนึ่งปี เพื่อให้คุณสามารถบินออกไปได้อย่างราบรื่น แต่โปรดทราบว่า บางประเทศไม่รับหนังสือเดินทางชั่วคราว เช่น สหรัฐอเมริกาและแคนาดาจะเข้มงวดมาก ดังนั้นก่อนใช้ ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าประเทศปลายทางยอมรับหรือไม่ สถานการณ์ที่ สอง พาสปอร์ตชำรุด ถ้าพาสปอร์ตของคุณชำรุด และสายการบินหรือด่านตรวจคนเข้าเมืองพิจารณาว่าไม่สามารถใช้ได้ จะทำอย่างไร สถานการณ์นี้ค่อนข้างยุ่งยาก เพราะหนังสือเดินทางชั่วคราว มักจะใช้สำหรับปัญหาเรื่องอายุ ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความเสียหาย ในเวลานี้วิธีที่ดีที่สุดคือ รีบติดต่อสถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่ไทยในต่างประเทศ เช่น ก่อนหน้านี้ฉันเคยเจอผู้โดยสารคนหนึ่งที่โตเกียว พาสปอร์ตของเขาโดนกาแฟหกใส่จนเปื่อย เขาตรงไปที่สถานเอกอัครราชทูตไทย และได้รับเอกสารเดินทางใหม่ในคืนนั้น ทำให้เขาสามารถเดินทางต่อได้อย่างทุลักทุเล สถานการณ์ที่ สาม พาสปอร์ตไม่มีหน้าว่าง สถานการณ์นี้ยิ่งน่าอาย เพราะไม่มีวิธีการแก้ไขใดๆ หลายคนอาจจะถามว่า แล้วติดกระดาษโน้ตและประทับตราได้ไหม คำตอบคือ ไม่ได้เด็ดขาด ตราประทับเข้า ออกของทุกประเทศจะต้องประทับลงในหน้าว่างที่เป็นทางการของพาสปอร์ต สิ่งเดียวที่ทำได้คือทำพาสปอร์ตใหม่ ดังนั้น ปัญหานี้จึงต้องอาศัยการตรวจสอบก่อนเดินทางไปต่างประเทศเท่านั้น อย่าปล่อยทิ้งไว้จนถึงนาทีสุดท้ายเป็นอันขาด นอกเหนือจากสถานการณ์ข้างต้นแล้ว ยังมีอีกประเด็นสำคัญคือ จะเจรจากับสายการบินอย่างไร เพราะปกติแล้ว คนแรกที่ปฏิเสธคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง แต่เป็นพนักงานที่เคาน์เตอร์สายการบิน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะถ้าคุณบินไปถึงประเทศปลายทางแล้วถูกปฏิเสธการเข้าเมือง สายการบินจะต้องจ่ายเงินเองเพื่อส่งคุณกลับมา แถมยังต้องรับผิดชอบค่าปรับอีกด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการความปลอดภัย ในเวลานี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าพาสปอร์ตของตัวเองไม่มีปัญหา แต่ถูกตั้งคำถาม ลองบอกกับเคาน์เตอร์ว่า Can you double check with immigration or supervisor หมายความว่าขอให้พวกเขาตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือหัวหน้าอีกครั้ง บางครั้งเป็นเพียงเพราะเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของสายการบินระมัดระวังมากเกินไป การสอบถามเพิ่มเติมหนึ่งประโยค อาจจะทำให้หัวหน้าอนุญาตให้คุณเดินทางได้ นอกจากนี้ถ้าถูกกั้นไว้จริง ๆ อย่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และอย่าโวยวาย เพราะจะทำให้คุณถูกติดป้ายว่าเป็น trouble passenger และจะถูกจับตามองเป็นพิเศษ หากเดินทางกับสายการบินเดิมอีกในอนาคต วิธีที่ถูกต้องคือ สงบสติอารมณ์ ค้นหาวิธีแก้ไข หรือติดต่อหน่วยงานไทยในต่างประเทศโดยตรง สุดท้ายนี้ ฉันอยากจะเตือนทุกคนว่า ปัญหาพาสปอร์ตไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ถึงแม้ว่าพาสปอร์ตจะเป็นเพียงสมุดเล่มเล็ก ๆ แต่ก็เป็นหลักฐานแสดงตัวตนในระดับสากล ตราบใดที่พาสปอร์ตมีข้อบกพร่องเพียงเล็กน้อย ประเทศปลายทางก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธคุณ สิ่งนี้แตกต่างจากตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินเป็นปัญหาเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่ แต่พาสปอร์ตเป็นปัญหาใหญ่ว่าจะเข้าประเทศได้หรือไม่ ดังนั้น อย่ารอจนถึงสนามบินแล้วถึงเพิ่งพบปัญหา เหมือนที่ฉันบอกเพื่อนๆว่า สภาพของพาสปอร์ตคือตั๋วใบแรกที่จะทำให้การเดินทางของคุณเริ่มต้นขึ้นได้ เอาล่ะ วันนี้เราคุยกันมาเยอะมาก ฉันเชื่อว่าทุกคนคงจะตกใจเล็กน้อย เดิมทีคิดว่าแค่พาสปอร์ตยังไม่หมดอายุก็ไม่มีปัญหา แต่กลับมีกฎซ่อนเร้นมากมายขนาดนี้ เรามาทบทวนกันอย่างรวดเร็วค่ะ อย่างที่หนึ่งอายุพาสปอร์ตไม่ได้ดูแค่วันหมดอายุ แต่ต้องดูประเทศที่คุณจะไป หลายแห่งกำหนดให้อายุเหลืออย่างน้อย หก เดือนขึ้นไป ขาดไปวันเดียวก็ไม่ได้ อย่างที่สองพาสปอร์ตต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์และสะอาด การชำรุด รอยเปื้อน หรือแม้แต่หน้าหลุด ก็อาจถูกพิจารณาว่าเป็นพาสปอร์ตที่ไม่สามารถใช้ได้ อย่างที่ สาม อย่าลืมตรวจสอบจำนวนหน้าว่าง เพราะบางประเทศเข้าออกเพียงครั้งเดียวก็ต้องใช้สองหน้า ถ้าหน้าว่างไม่พอ ก็เข้าไม่ได้เลย อย่างที่ สี่ หน้าข้อมูลพาสปอร์ตจะต้องชัดเจน รูปถ่าย ชิป หมายเลขพาสปอร์ต ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ชัดเจน ก็อาจจะเกิดปัญหาได้ อย่างที่ ห้า ถ้าเจอปัญหาพาสปอร์ตที่สนามบินจริง ๆ ก็ไม่ต้องตกใจ ยังมีวิธีการแก้ไขฉุกเฉิน เช่น การขอหนังสือเดินทางฉุกเฉิน ขอความช่วยเหลือจากสถานทูต สถานกงสุลใหญ่ หรือตรวจสอบกับสายการบินซ้ำอีกครั้ง อย่าเพิ่งยอมแพ้ง่าย ๆ ตลอด สิบสอง ปีที่ฉันเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ฉันเคยเห็นนักเดินทางจำนวนมากที่ต้องเสียแผนการเดินทางทั้งหมดไปเพราะความประมาทเล็กน้อย บางคนใช้เงินหลายแสนบาทซื้อทริปเรือสำราญ แต่พาสปอร์ตเหลืออายุเพียง ห้า เดือนกว่า ก็ถูกกั้นไว้ที่สนามบิน สุดท้ายก็ต้องร้องไห้กลับบ้าน บางคนบินไปถึงที่หมายแล้วถึงถูกส่งตัวกลับ ต้องบินไปกลับเป็นสิบสิบชั่วโมงภายใน สอง วัน ทั้งร่างกายและจิตใจอ่อนล้า ดังนั้น วันนี้สิ่งที่ฉันต้องการจะเน้นย้ำ คือ พาสปอร์ตไม่ใช่สมุดเล่มธรรมดา แต่เป็นหลักฐานแสดงตัวตนในการเดินทางทั่วโลก ตราบใดที่มันมีปัญหา ความฝันในการเดินทางที่สวยงามของคุณก็อาจจะพังทลายลงในพริบตา สุดท้ายนี้ ฉันอยากจะขอให้ทุกคนช่วยฉันหน่อยค่ะ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอวันนี้มีประโยชน์กับคุณ กรุณากดถูกใจ และกดติดตามช่องของฉัน ในอนาคต ฉันจะมาแบ่งปันเคล็ดลับการเดินทางที่มีประโยชน์มาก แต่คนทั่วไปไม่รู้ เพื่อให้การเดินทางของคุณง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ฉันก็อยากจะฟังประสบการณ์ของทุกคนด้วยค่ะ คุณเคยเจอปัญหาพาสปอร์ตจนเกือบจะเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้บ้างไหม หรือคุณเคยได้ยินเรื่องราวของเพื่อนที่ต้องเจอเรื่องยุ่งยาก เพราะพาสปอร์ตหรือไม่ ยินดีที่จะแบ่งปันกับฉันในช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่แน่ว่าครั้งหน้าฉันอาจจะนำเรื่องราวของคุณมาใส่ในวิดีโอ เพื่อเตือนคนอื่นๆ อีกมากมาย การเดินทางไปต่างประเทศเป็นเรื่องที่น่ายินดี อย่าให้พาสปอร์ตกลายเป็นอุปสรรคของคุณ หวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนมั่นใจ และสบายใจมากขึ้นก่อนการเดินทางครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ